ผมจะทดสอบการเปลี่ยนสีให้ป๊าป๋าดูคันยาวงัดการสั้น กลวยน้ำมันผมแทนน้ำมันเครื่อง
จะเป็นพระเอกของเรานะครับ ตอนนี้นะครับอาจารย์ต้อมกำลังสาธิตกันอยู่นะครับ
นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องอย่างดีนะครับยี่ห้อไหนผมจะไม่พูดถึงเพราะว่า
ภาพของผลิตภัณฑ์
น้ำมันเครื่องทุกยี่ห้อมาทดสอบตรงนี้ไม่ผ่าน
สารขนเปื้อนเครื่องยนต์นะครับ
อันนี้น้ำมันเครื่องอย่างดีรู้แล้วใช้อยู่ตัวนี้อย่างดีนะฮะนี่ยี่ห้อแรกของโลกครับ
ดูเกียร์ไดมอนด์ของตัวท็อปของร้านเรานะครับ มาดูครับ
ยี่ห้อแรกของโลกเลย
มันใช้ดียังไงครับ
สตาร์ทเครื่องดู
ทีมแข่งจากบ้านมอเตอร์สปอร์ตนะครับลองใช้กันทุกคันนะครับ
บางคนซื้อรถมาในจอดนานๆไม่ค่อยได้สตาร์ทเครื่องในสำคัญนะฮะเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันอยู่ข้างล่างหมดเวลาสตาร์ทเครื่องในการสึกหรอจะมีเยอะมาก
เคล็ดลับเฉพาะของทีมเรานะครับ
นะครับน้ำหนักตัวนี้เปรียบเสมือนเวลาป๋าใช้รถนะเหยียบหนักเหยียบเบาแต่ละวันมันสึกหรอไม่เท่ากัน นะครับนี่คือการเปลี่ยนสีนะครับเนี่ย
หรือ
ทำงานดีแล้วนะ
สินค้าตัวไหนนะครับที่เข้าไปทดลอง
ครับ ในเมื่อมีการเปลี่ยนสีทุกอย่างจะมีการสึกหรอนะครับเป็นร่องเลยครับ
การใช้งานก่อนใช้นะครับ
ครับตัวนี้ง่ายๆครับไม่ต้องรอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
มีจุดทดลองไฟนะครับ
ป๋าสามารถเอาตัวนี้ไปเทผสมกับน้ำมันเครื่องได้เลยไม่ว่าคันนั้นจะเป็นโซนิกไม่ว่าคันนั้นจะเป็นดีเซล
มีหลายตัวนะครับพี่
ไม่ว่าคันนั้นจะเป็น เฟืองท้ายเกียร์ใส่ได้ด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์ใส่ได้ด้วยนะครับใส่ไปปั๊บป๋าขึ้นไปสตาร์ทเครื่องสัก10 นาที
หมดอีกแล้วนะครับ
นะครับ
ยกลังออกครับหมดอีกแล้วนะครับ
ภายใน10 นาทีนี่ตัวนี้จะทำหน้าที่เข้าไปเคลือบทุกส่วนเวลามันเคลือบปั๊บในเครื่องยนต์ป๋าจะทำงานเบาแบบนี้ นะครับ ห
รอบนี้น่าจะไม่มีเติมแล้วใช่ไหมครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ลักๆที่เราเห็นอย่างแรกก็คือเสียง เครื่องเงียบเลย มันเงียบนั่นหมายถึงว่าการหล่อลื่นภายในห้องเครื่องเขาดี
นี่นะครับอีกแล้วครับหมดอีกแล้ว
มันเงียบปั๊บแรงมงแรงม้าป๋าก็จะมารถป๋าและที่สำคัญเวลาแรงม้ามานี่รถป๋าจะมีพลัง
ตัวไหนนะครับสอบถามพนักงานเราก่อนนะครับ
อัตราการเหยียบการเร่งดีสรุปสั้นๆง่ายๆคำเดียวก็คือคำว่า smooth
ค้าบางตัวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
นะครับใส่แล้ว smooth ดีมากเล่นมากนะครับ
ไม่มีเติมของอีกแล้วนะครับ
และที่สำคัญก็คือเวลาป๋าใส่ไปแล้วครบรอบอายุเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง10,000 กิโล
เหลือแต่รางไว้ให้ดูต่างหน้าครับตัวนี้
ป๋าสามารถแก้ได้เป็น 12,000 ก็ได้ไม่ต้องกลัวเครื่องพังแต่เวลาเปลี่ยนถ่ายป๋าไม่ต้องมาซื้อใหม่ครับนี่คือข้อดีของเขาเลย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเติมทีมันอยู่ได้เป็นแสน ตัวนั้นล้างหัวฉีดมันอยู่ได้แสนกิโลตัวนี้ใส่เชื้อเพลิง
งานเราจัดทั้งหมด10 วันนะครับปีนี้ครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับ
ตัวนี้ใส่เชื้อเพลิงตัวที่ผมสาธิตคือตัวนี้ตัวใส่เครื่อง
ที่เราย้ายสถานที่จัดงานครับ
นี่แหละครับ ไม่มีน้ำมันเครื่อง
จากด้านในตลาดโลตัสนะครับ
ป๋าวิ่งได้เป็น100 กิโลอันนี้ก็ได้ทั้งเบนซินทั้งดีเซลไปได้ถูกต้อง
เป็นโซนด้านนอก